สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ สายมูสายวัตถุมงคล ทุกท่านนะครับ <laughs> พ่อพราหมณ์ขอรับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาเปิดกล่องพัสดุนะฮะ ซึ่งเป็นพัสดุพิเศษนะฮะ ที่พ่อพราหมณ์ได้ บูชา วัตถุมงคล รุ่น สมเด็จองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะฮะวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เล็กวัดท่าขนุนนะฮะ ซึ่งท่านได้ให้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาท่านนะฮะอันนี้พ่อพราหมณ์ได้บูชามาจากคุณเพจนะฮะ พระดีนะฮะ คุณ วารุณีอารมณ์รื่นนะฮะ <laughs> ไม่รู้จำชื่อท่านผิดหรือเปล่า <laughs> คุณอาอารดีอารมณ์รื่นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะฮะ ทีนี้พ่อพราหมณ์ก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสมเด็จพ่อ องค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ ที่พระเดชพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ ท่านได้ทำพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งการทำพิธีพุทธาภิเษกกับพระรุ่นนี้เป็นพระรุ่นที่มีความพิเศษนะฮะ อย่างมากๆนะฮะ มีความพิเศษอย่างมากๆพิเศษหลายๆพิเศษนะฮะพิเศษอย่างที่หนึ่งก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้เล่าให้กับลูกหลานฟังว่าปกติเนี่ยเวลาที่ท่านจะไป อาราธนา พระบารมีขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี อาราธนาพระบารมีพ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี อาราธนาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ครูบาอาจารย์ให้ได้มาช่วยพุทธาภิเษกวัตถุมงคลใดๆก็ตามนะฮะ ปกตินี่ <laughs> ปกตินี่ท่านจะจะนิมนต์มาได้แบบง่ายๆนะฮะ แต่เป็นกรณีของพระเครื่องรุ่นนี้นะคือสมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนี่ย ไปนิมนต์สมเด็จพ่อทุกๆพระองค์นะฮะอันมีสมเด็จพระองค์ปัจจุบันนี้แหละเป็นที่สุดท่านก็ เสด็จไม่เสด็จมานะฮะ ไปนิมนต์ พระอรหันต์หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็ไม่เสด็จมานะฮะไปนิมนต์หลวงพ่อท่านก็ไม่เสด็จมานะฮะท่านพูดเป็นคล้ายๆเครือๆเดียวกันว่า โอ้ สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะ ใครจะกล้าไป พุทธาภิเษก สมเด็จพ่อองค์ปฐมได้ล่ะ ก็ไปขอ บารมีท่านเอาเองไปอาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเอาเองท่านว่าอย่างนั้น <laughs> ก็ปรากฏว่าหลวงพ่อเล็กก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านก็ท่านก็ไปต้อง ไปอาราธนาพระบารมีสมเด็จพระองค์ปฐมนะฮะที่ พระวิมานของสมเด็จพระองค์ปฐมเองนะฮะ เพื่อที่จะมาให้สมเด็จพระองค์ปฐมท่าน ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกให้นะฮะ แต่กรณีนี้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านท่านบอกไว้ว่า ท่าน ได้ท่านได้เข้าเข้าไปในถ้ำเนาะไปเข้านิโรธาสมาบัตินะฮะไปเข้า เกี่ยวกับเรื่องสมาธิอารมณ์ทางจิตของท่านเนี่ยเป็นงานทางจิตเป็นงานทางด้าน ของสมาธิต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นสมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนี้ย มาให้ออก ให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้เช่าบูชาที่ได้จองเอาไว้นะฮะในรุ่นต่างๆนะครับผม เพื่อที่จะให้งานออกมาแล้ว มันเลิศประเสริฐที่สุดนะฮะแต่ทีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ไปนิมนต์ทุกๆพระองค์มาทุกๆพระองค์ก็ไม่มีใครยอมมา ก็ให้ไปนิมนต์สมเด็จพระองค์ปฐมเองนะฮะ พอไปนิมนต์สมเด็จพระองค์ปฐมก็ปรากฏว่าสมเด็จพระองค์ปฐมท่านก็ไม่ว่าอะไรนะท่านยิ้มยิ้มและท่านก็มาทำให้นะฮะ ตอนที่สมเด็จพระองค์ปฐมท่านมาทำให้เนี่ยท่านทำ ทำร่างกายของพระองค์นี่ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลนะฮะ สมมติว่าจักรวาลของเรานี่เวลามองไปใช่ไหมจักรวาลของเราเวิ้งว่างกว้างกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ยท่านก็ได้ทำพุทธบารมีของพระองค์ท่านเนี่ย ใหญ่สรีระในร่างกายของพระองค์ท่านเนี่ยวรกายพระพระวรกายของพระองค์ท่านเนี่ยใหญ่กว่าจักรวาลนะฮะแล้วสมเด็จพ่อองค์ปฐมก็ แผ่พลังงานออกมา ที่วัตถุมงคลนะฮะเป็นแสงสว่างจ้าแบบแต่ไม่ใช่จ้าร้อนนะจ้าเย็นแต่เป็นแสงสว่างจ้าที่มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นมีแต่แสงสว่าง ใหญ่มากปกคลุม วัตถุมงคลนี้ อยู่ตลอดเวลาเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เข้าสมาธิท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่นะฮะ จนกว่าที่สมเด็จพ่อท่านจะให้ถอนจากสมาธินะฮะแต่ทีนี้สมเด็จพ่อท่านทำให้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านก็ไม่ได้ บอกกล่าวแล้วครับว่า ท่านทำอะไรอย่างไรบ้างแต่พูดได้แค่ว่าสมเด็จพ่อท่านบอกว่า เออ ทำให้อย่างที่สุดแล้วนะ ดีอย่างที่สุดแล้วนะ ไม่มีใครที่จะมาทำได้ดีอย่างที่สุดเท่านี้นะก็จริงๆฮะเพราะว่าสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเสด็จทำให้เองไงเพียงพระองค์เดียว พระองค์เดียวปกตินี่วัตถุมงคลรุ่นอื่นๆเนี่ยจะมี พระพุทธเจ้าอาจจะมีหลายองค์มีพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์ใช่ไหมอันนี้สมเด็จพระองค์ปฐมทำให้เพียงพระองค์เดียวนะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมเด็จพระองค์อื่นๆก็ไม่กล้าทำเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องให้เกียรติสมเด็จพระองค์ปฐมใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยรูปลักษณ์สมเด็จพระองค์ปฐมใครจะกล้ามาทำนะฮะนี่ <laughs> นี่นะฮะ นี่รุ่นนี้อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะนี่พ่อพราหมณ์โชว์นิดนึงภูมิใจมากเป็นพระที่ภูมิใจมากเลย แล้วก็โชคดีมากๆที่ที่ได้รู้จักเพื่อนท่านหนึ่งนะฮะรู้จักเพื่อน เอฟ ซี ของพ่อพราหมณ์นี่แหละพ่อพราหมณ์ก็เลย ขอว่าท่านเช่าบูชามาจากไหนท่านก็เลยให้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 ชื่อของคุณ ภารดีอารมณ์รื่นมานะฮะคุณภารดีอารมณ์รื่นนี่เป็นลูกศิษย์ที่ ช่วยงานของหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลมาทำเพจพระเครื่องพระดีแล้วก็ได้ ให้ผู้คนทั้งหลายได้มาบูชานะฮะพระรุ่นนี้เจตนาดีทุกอย่างนะเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะพระครูดอกเตอร์วิลาการจนธรรมท่านจะ นำไปสร้างสมเด็จพระองค์ปฐมทองคำต่อไปนะฮะ องค์นี้นี่เป็นเนื้อ นะทองทิพย์หน้ากากเงินนะฮะมหาสะท้อนนะฮะ เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินมหาสะท้อนนี่ชื่อก็บอกแล้วว่าทองทิพย์หน้ากากเงินมหาสะท้อน แล้วสมเด็จพระองค์ปฐมก็ท่านพุทธาภิเษกให้เองนะฮะ แล้วก็ไม่มีองค์ไหนกล้ามาพุทธาภิเษกแล้วก็มีเพียงแค่วาระเดียวเท่านั้นที่มีประวัติศาสตร์ที่สมเด็จพระองค์ปฐมท่านได้มาทำให้ อย่างที่สุดของที่สุดของที่สุดตอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในถ้ำสามวันก่อนก่อนวัดวัดท่าขนุนรับกฐินนะฮะนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ สวยมากๆนะฮะ ด้านหน้าก็เพราะเพราะเพราะพราหมณ์เพราะพราหมณ์ไม่แกะนะเพราะว่า ให้ให้ดูจากทางนี้ก็พอ <laughs> ให้ดูแต่ทางนี้ก็พอหรือหรืออยากอยากอยากจะดูข้างหลังอยากดูข้างหลังต้องแกะนิดนึงรอนิดนึงเขาแกะนิดนึงหลวงพ่อเขาแกะนิดนึงครับ จริงๆไม่อยากแกะนี่ต้องแกะต้องให้มาดูด้านหลังฮะ ด้านหลังจะเป็น ยันเกราะเพชรนะฮะ แล้วกับมหายันต่างๆที่อยู่รอบยันเกราะเพชรอีกอีกที่หนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามียันอะไรบ้างเพราะพราหมณ์ก็ไม่สันทัดแต่ก็ยันที่ดีเลิศประเสริฐศรีอย่างแน่นอนนะฮะ สุดๆอย่างแน่นอนฮะอันนี้คือเนื้อ เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะนี่มหาสะท้อนนะฮะ นี่ ด้านหน้านี่เห็นไหมฮะเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินสวยมากๆนะฮะสวยมากๆนะฮะ แต่พ่อพราหมณ์ยังไม่ยังไม่ให้ใครบูชานะแต่พ่อพราหมณ์ตั้งใจว่าจะเอามาให้ เอฟ เอฟ ซี หรือผู้สนใจนี่แหละบูชาเพียงแต่ว่าไอ้เงินเงินทุนหรือเงินที่จะบูชงบูชาเนี่ยพ่อพราหมณ์จะแบ่งเอาไปทำบุญครึ่งนึง นะหมายถึงว่า หักจากต้นทุนนะเพราะต้นทุนพ่อพราหมณ์ก็ต้องไปบูชามาจากคุณอารดีอารมณ์รื่นนะฮะ แล้วก็ หักต้น จะแบ่งครึ่งหนึ่งเข้าเข้าไปเป็นกองบุญปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งพ่อพราหมณ์ก็จะเอาไปหมุนในวัตถุมงคลต่อไปเช่นอาจจะไปเก็บเงินเก็บทุนเอาไว้เช่าบูชาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรุ่นต่อๆไปนะครับผม โอเคนะฮะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแกะอีกนิดนึงนะฮะ นี่ เดี๋ยวรุ่นนี้นี่เป็นรุ่นพิมพ์เล็กนะฮะ มีมีรุ่นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับผม มีรุ่นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก เดี๋ยวพ่อพราหมณ์กำลังจะแกะพิมพ์เล็ก นิดนึงนะฮะ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูโดยเฉพาะเพื่อนๆโอ้โหแบบแล้วพ่อพราหมณ์เอาไปเลี่ยม วันนี้เอาไปเลี่ยมแบบ ไปเลี่ยมแขวนเดียวเลยเฮ้ยภูมิใจมากๆ <laughs> ภูมิใจมากๆรักอ่ะคือพ่อพราหมณ์แบบคือพ่อพราหมณ์รักเคารพสมเด็จพ่ออุปถมอยู่แล้วนะฮะแล้วสมเด็จพ่อจริงๆก็รักเคารพหมดทุกพระองค์แหละแต่มันหมายถึงว่าสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเป็นไอดอลนะท่านเป็นไอดอลของมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์นะฮะพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ มักจะมีความคิดในใจว่าสมเด็จสมเด็จพระองค์ปฐมคือพระพุทธบิดา คือ บิดาของพุทธวงศ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้ให้กำเนิด ผู้ตั้งรากฐานวางรากฐานให้กนอพุทธวงศ์ที่บำเพ็ญบารมีนะฮะ นี่ พิมพ์เล็กครับผม นี่นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะฮะพระครู วิราชพระครูดรวิราชกาญจนธรรมนะฮะวัดท่าขนุนนะฮะหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะ ก็อย่างที่พ่อพราหมณ์บอกไปเมื่อกี้นะฮะการพุทธาภิเษกนี่เป็น อภิมหายิ่งใหญ่มากนะฮะอภิมหายิ่งใหญ่มากแล้วก็สมเด็จพระอุปถมท่านมาทำให้เองนะฮะ อันนี้พิมพ์เล็กครับผม พิมพ์เล็กราคาจะ ถูกกว่าพิมพ์ใหญ่นะฮะแต่พิมพ์เล็กนี่ก็ เหมาะสำหรับผู้หญิงก็ได้นะฮะผู้ชายก็ดีนะฮะได้หมดนะฮะแต่พิมพ์ใหญ่ราคาจะกระโดดขึ้นสูงนะฮะราคาจะกระโดดขึ้นสูง วัตถุมงคลหลวงพ่อเล็กนี่ท่านสร้างไม่เยอะฮะ ดังนั้นเป็นที่ต้องการของผู้มี ปัจจัยเงินทองพอดีพ่อพราหมณ์เองก็มีทุนที่หมุนในวัตถุมงคลอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะก็ไปกู้เขามา <laughs> ไม่ ไม่ใช่เงินของตัวเองหรอกกู้เขามา กู้เขามา เยอะแหละเยอะเลยฮะกู้เขามาแล้วก็บวกค่าคอมมิชชั่นตัวเองสองเดือนแรกรวมกันนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านอุปถัมภ์มาด้วย นิดนึงนะฮะจำนวนหนึ่งนะฮะก็รวมๆกันก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะฮะประมาณประมาณ ห้าหมื่น บาทโดยประมาณที่พ่อพราหมณ์จะเอามาเป็นหมุน หมุนในกองทุนบุญกุศลต่างๆที่ทำตลอดมานะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังหาทุนในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะ พระเครื่องหลวงพ่อเล็ก สมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้พ่อพราหมณ์สามารถบูชามาได้ประมาณหนึ่งนะฮะ มาได้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ้าพร้อมเมื่อไหร่หรือ หรือพร้อมเมื่อไหร่หรือวัดหมดเมื่อไหร่หรือ เอฟ ซี ต้องการเมื่อไหร่ต้องการยังไงก็ หลังไมค์มานะฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ แต่ว่าพ่อพราหมณ์อาจจะขอบวกราคาให้สมเหตุสมผลนิดนึงนะฮะเพราะว่าราคาองค์พระที่มามาจากวัดก็ก็ก็มีก็มีราคาพอประมาณหนึ่งนะฮะ โอเคเนาะถือว่าทำบุญร่วมกันมันหายาก หายากหาไม่มีแล้ว แล้วอีกแค่ประมาณ สามสี่ เดือนหลังจากว่าหมดจากวัดเนี่ยราคาจะพุ่งขึ้นถึงระดับ เกือบสิบเท่าเลย เกือบสิบเท่าเลยฮะสิบเท่าเป็นอย่างน้อยเพราะถามว่าสิบเท่าเลยนะฮะนี่นะเพราะฉะนั้นพระหลวงพ่อเล็กนี่โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดาฮะ ท่านสร้างน้อยท่านสร้างน้อยแล้วแล้วความต้องการของคนเยอะพอความต้องการของคนเยอะแล้วคนก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะฮะบางคนที่ไม่ได้ก็คนที่มีอยู่ก็อยากจะเก็บคนที่ยังไม่มีก็อยากจะได้นะฮะราคาก็เลยสูงนะฮะ ดังนั้นก็แต่พ่อพราหมณ์ไม่บวกสูงเกินไปบวกบวกแบบพอดีพอดีแต่ว่าเป็นราคาบุญราคาบุญนะครับถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจจะอยากจะไปได้ไปในครอบครองเลยทันทีทันใดหรือรออีกสักเดือนสองเดือนก่อนแล้วค่อยมาถามก็อันนั้นพ่อพราหมณ์ก็ไม่ว่าแต่ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม ได้มาจำนวนจำกัดนะฮะ ได้มันเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินกับเนื้อฝาบาทหน้ากากเงินนะฮะฝาบาทก็เป็นองค์ทองนี่แหละนะฮะแต่ว่าค่อนข้างไปในทางฝาบาทนิดนึงนะฮะ สวยมากๆนะฮะดังนั้นสุดยอด อีกรุ่นหนึ่งของ หลวงพ่อเล็กท่านเป็นลูกหลานของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงนะครับผม นะท่านบวชตั้งแต่สมัยที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงท่าน ทรงพระชนชีพอยู่มีมีอายุ อยู่นะฮะสมัยนั้นนะฮะหลวงพ่อเล็กท่านเป็นพระปฏิบัติดีพระปฏิบัติชอบลูกหลานสายหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะแล้วสุดยอด ที่สุดของที่สุดนะฮะ <laughs> สุดยอดที่สุดของที่สุดก็โอ้รุ่นนี้แหละฮะสมเด็จองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามหลังไมค์นะฮะแต่ขอให้ใจถึงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราทำบุญร่วมกันนะครับผมพ่อพราหมณ์จะหาทุนไปเป็นทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะแต่แต่ไม่ได้บวกแพงจนเกินไปบวกพอดีพอดีนี่แหละแต่ว่าให้บอกว่าราคาอาจจะมีราคานิดนึงนะฮะบอกแค่นี้แหละ <laughs> นะครับผมโอเคก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับ ทุกทุกท่านเลยนี่พิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์ใหญ่เพราะพราหมณ์เอามาน้อยเพราะว่าพิมพ์ใหญ่มีราคา สูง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 เลยแหละถ้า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 คนไม่เข้าใจนะถ้าคนแบบใจไม่ถึงอ่ะนะพิมพ์เล็กก็ราคาย่อมเยามานิดนึงนะฮะพิมพ์ใหญ่ก็สูงนะฮะนี่เห็นประมาณนี้นะฮะโอ้แต่องค์สวยมากๆนะสวยมากๆสุดๆนะฮะผม <laughs> ภูมิใจมากๆใครมีไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่โอ้ยสมเด็จองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ชื่อก็บอกเลยว่ายิ้มรับทรัพย์ ยิ้มรับทรัพย์นะฮะทำงานทำงานทำเงินหางงหาเงินก็ยิ้มแล้วก็รับทรัพย์อย่างเดียวนะเงินหลั่งไหลมาเทมารับทรัพย์อย่างเดียวนะครับสาธุสาธุนะครับผม สมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กด็อกเตอร์พระครูวิไลการชนะธรรมแห่งวัดท่าขนุนนะฮะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่โด่งดังในลำดับต้นๆของเมืองไทยในยุคนี้เลยนะครับผม จากกาญจนบุรีนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> โอเคนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับถ้าใคร สนใจจะสอบถามรายละเอียดก็ หลังไมค์นะครับเมธแปดแปดสี่เจ็ด ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ